สตาร์ทใหม่พี่อยู่นี่
แอร์มา แอร์มาป่ะ มาจ้ะเอามา รับทราบเน็ตมาแล้วนะทุกคนเน็ตมาแล้วนะ อ่ะโอเคหาที่วางให้ก่อน เอามาพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
มาโอเคเริ่มจ้ามาเลย
ที่สุดค่ะแบรนด์นี้
เห็นไหมกองเชียร์
ขายดีวะ ขายกันดีวะ
ใครอยากกดคิเมสกดได้เลยนะครับในตะกร้านะครับไลฟ์พี่กันให้ราคาพิเศษที่สุดเลยไม่เคยลดราคาขนาดนี้ให้ไลฟ์ใครเลยครับ
ปกติอ่ะหนูจะขายแบบ1ซองอ่ะจะ259แต่วันนี้ไลฟ์พี่กันอ่ะปกติ2ซอง490เนาะวันนี้ไลฟ์พี่กันหนูให้ราคาในตะกร้าไม่รู้เท่าไหร่
240
240
ใช่ไหม
210
210 บาท
ได้โค้ดช่องพี่กันด้วย
อ๋อได้โค้ดช่องพี่กันด้วย
จากเท่าไหร่นะ
490ค่ะ
จาก490
ได้ไป2ซองใช่ค่ะได้ไป2ซองจาก490เหลือ210 บาท
โอ้โหตะกร้าขึ้นฮอตเลยจ้าตอนนี้
เรียกทีมเก่งกีเดตมาก
โอ้โหมาแรงมากส่งฟรีบ่
ส่งฟรีส่งฟรีไหมคะส่งฟรี
ส่งฟรีครับส่งฟรี
ส่งฟรี
เป็นไรที่หนูเก่งมากเพราะแบบมี
พี่การเจ้าของหุ่นโต๊ะไหมคะ
จ้า
พี่หมิวเจ้าของหุ่นโต๊ะไหม โต๊ะไหมโต๊ะไหม
โต๊ะ
โต๊ะไหม
คือมันพูดไม่ได้เลยนะคะของเราคือถ้าสมมุติใครเคยกินอะไรเนี้ยรีวิวให้คิมในคอมเมนต์หน่อยนะคะเพราะว่าไม่กล้าพูดเดี๋ยวช่องไม่กันไป
เดี๋ยวบินเอารีวิวมาดูรีวิวมาดู
ใช่
ของก็เป็นไอ้นี่อยู่แล้วตอนแรก
เออใช่ใช่เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงมาก
นี่ตัว support ทุกแบรนด์เลยนะเนี่ย
จริงๆเจ้าของคือตัวแบบ ห่วงยางมาเลย
เหรอสมัยก่อนแบบกว่าพี่ไหม
โอ้ไม่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงนะ
แต่พี่กันก็ไม่ได้นี่
เออ
ไม่ทันแล้ว
รีวิวดี
คือทุกคน
4.9 เลยนะ
โอ้โห
มีคนซื้อซ้ำแบบมากกว่าหมื่น account เลยนะครับ
ใช่ อันนี้คือขายไปแบบเป็น2 ล้านกับซองแล้วนะคะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นตะกร้าใหม่คือสามารถไปดูในร้านค้าได้นะคะดูรีวิวในตะกร้าได้เลยตัวนี้แบบว่า พูดไม่ได้
คือซื้อขนาด2 ล้านซองอะชัวร์แล้วแหละ
ใช่
แค่พี่กันบอกว่าแค่พี่กันบอกว่าซื้อให้หน่อยก็แค่นี้ผม
เออ
จาก490ปกติตอนนี้2ห่อ210 บาททุกคนกดตะกร้าครับ กดตะกร้าครับ210 บาทตกห่อแล้วอะไรเนี่ย105 บาท
ใช่ครับ
105 บาทคือไม่เคยได้เลยราคานี้แต่นี่เป็นคูปองช่องพี่กันด้วยแล้วก็หนูทำราคาพิเศษได้ด้วยคูปองช่องพี่กันด้วยอยากให้เปิดใจลองกันและไม่ต้องกลัวว่าสั่งไปแล้วจะกินยังไงเพราะหนูมีสูตรการกินใส่ไปให้มีวิธีกินใส่ไปให้หมดเลยนะคะทุกคนค่ะเปิดใจลองดูนะใครที่แบบว่าเป็น ฮิปโปอยากเป็นหมูเด้งอะไรอย่างนี้นะคะเอาไปลองดูได้เลยวันนี้1แถม1ได้ไป2ซองเลยนะคะไลฟ์พี่การตกซองละ105 บาทคุ้มมากส่งฟรีด้วยเลิศกดเลย
ตอนนี้มีเวลา2 นาทีครึ่งให้ทุกคนต้องรีบตัดสินใจนะครับนะเพราะว่าจากห่อเดียว490
ฮอตเลยฮอตเลยคนสั่งเยอะ
ตะกร้าฮอตเลยตอนนี้คนเข้าไปดูเพียบนะตอน
ไม่ใช่แค่ตะกร้าฮอตนะคะ
อะไรฮอตอ่ะ
อะไร
คนข้างๆก็ฮอต
มานี่มาเดี๋ยวถ่ายให้มามานี่มามา
มา
เก่งมาก
ขายไปแล้วเขาขายพูดมันมาก
มา อันนี้ทุกคนรีบกดตะกร้าครับ
ใช่
ตอนนี้เหลือห่อละ105 บาทเองอะ
ใช่หนึ่งห่อมี10แคปนะคะ ทุกคนค่ะสามารถกินสองวันนี้1แถม1คือกินได้20 วันคือเกือบเดือนเลยหนูบอกเลยว่า
วันละแคป
ใช่วันละแคปได้เลย แต่ถ้าสมมติใครเป็นคนที่ดื้อหน่อยก็2แคปได้ แต่ถ้าเพิ่งลองก็คือเอาไป1แคปก่อนแต่มีสูตรการกินให้อยู่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะ
อ๋อโอ้โหด้านหลังนี่เขียนมาเยอะมากละเอียดยิบเลยอ่ะ
ใช่เขียนมาเยอะมากแต่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขียนไปงานให้มันเต็มๆไปก่อน
เดี๋ยวดูรีวิวหน่อยที่อันนี้คนเข้าไปตะกร้าเยอะมากเลยอ่ะ มีคนบอกเคยใช้ด้วยนะ
ใช่
มีคนบอกดีมาก
เออ
จริง มีคนเขารู้ราคาอยู่แล้ว
จริงไหม
มีคนรอเยอะมากเลยอ่ะ
จริง
เฮ้ยรีวิวเยอะอยู่นะทุกคน รีวิวเยอะอยู่แล้ว 4.9 ด้วยแปลว่าเขาคงได้นะ 4.9 นี่ถือว่าคงได้รีวิวเยอะ
ใช่คือเรารู้อยู่แล้วนะคะ พวกถั่วขาว L-carnitine อะไรแบบนี้คือรู้กันคือสามารถไป search หาได้เลยว่ามันอะไรช่วยอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจะรู้ว่าตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไร แล้วก็มีวิธีทานใส่ไปให้ทุกคนสั่งไปคือรู้วิธีกินแน่นอนสั่งไปได้เลยอันนี้หนูพูดไม่ได้
รีวิว work เลย
เพราะเดี๋ยวแบบช่องพี่กันไปเนี่ยโดนนะคะ
210 บาทส่งฟรี210 บาทส่งฟรีทุกคน
ขอยอด500,000ขอยอด500,000
ดันไปถึง500,000ดันไปถึง500,000ดันไปถึง500,000
อีก15,000อีก15,000
15,000ขอยอด500,000จ้า
โอ้ยวันนี้มาราคาดีมาก
210 บาทส่งฟรีทุกคน
อันนี้ดาราภาคใต้บินมาเลยนะคะ
เออ
ไหนแต่งป้ายได้ไหมขอแต่งป้ายหน่อยชนะแต่งป้ายหน่อย
ภาษาท้องถิ่น
ฝากช่วยหน่อยก็ติดหน้าวันนี้1แถม1ตก2ละ105 บาทคือทุกคนจะรู้กันว่าไม่เคยได้ราคานี้มาก่อนวันนี้ให้ไล่พิกันแล้วก็ได้คูปองไล่พิกันกันได้ไป2 ซองนะ1แถม1ก็ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ
เนี่ยพุ่งเลยพุ่งเลยเห็นไหมจะ500,000แล้วทุกคน
ราคานี้
500,000แล้ว
แคบแคบราคานี้แคบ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 
แคบแคบกดแคบกด
แคบแคบ
เข้าใจไหมพี่แคบกดเข้าใจไหม
อะไรนะ
แคบกดแคบ
แคบแคบแปลว่าเร็ว
แคบแคบ
เร็วเร็ว
แคบก็
ที่แคบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่รีบรีบ
แคบแคบ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังส่วนตัวผมโดนภาคใต้นี่แหละนึกว่าที่แคบ
โอ้ยจะ500,000แล้ว
นิดเดียว
อีก1,000
กดเลยกดเลย
กดเลย
อาเตรียมกรีดแล้วนะเนี่ย
ชัวร์ถึงแล้ว
กดเลยกดเลยกดเลย
เอาดาวเราเลย
โอ้โหมาแน่นอนนะ แน่นอนนะอันนี้นะ
แน่นอน
เอาฝากไว้หน่อยค่ะน้องพิม
โอเคค่ะงั้นหนูฝากแบรนด์หนูไว้ด้วยนะคะฝากเลย
ชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไร
ชื่อแบรนด์คิมมี่ค่ะคิมมี่เอสตัวนี้นะคะ ใครได้ลองหนูบอกเลยว่า ติดใจแน่นอนนะคะ โอเค วันนี้ก็
ทำพื้ทำพื้
โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ
จ้าขอบคุณครับ เดี๋ยวขึ้นตะกร้าค้างไว้ให้นะเผื่อคนกดไม่เสร็จนะครับ
นี่หนูเอากลับบ้านนะคะ
จ้า
ขอไว้ได้ไหมคะ
อ่อนหวานอ่อนหวาน
โอ้น่ารักมากเลยทุกคน